เมื่อความเชื่อที่มันติดพันไม่ใช่เราถูกไปแล้วงวดนึงเอ้ยก็ใช่สิกูซื้อมาทั้งชีวิตกูเพิ่งถูกนี่แหละแล้วก็ไม่อินไม่ฟินกับสิ่งที่ถูกโหซื้อไปสามหมื่นถูกได้มาสองพันจะให้ฟินยังไงวะจบเลย หมดละไอ้ที่ทำมาทั้งหมดไม่ต้องไปทำอีกไม่ได้หรอกเพราะเราเราอ่ะมักจะใช้สมองของเราอ่ะเตะตัดสมองสิ่งที่ดีของเราเสมอแต่ถ้าวันนี้คุณน่ะซื้องวดนี้สามหมื่นห้าหมื่นแต่คุณถูกแล้วหักแล้วเหลือ สองพัน หรือได้มา สองพัน คุณต้องพูดเลยว่านี่ไงมันคือสัญญาณเว้ยมันคือสัญญาณความรวยเว้ยมันคือสัญญาณที่จะทำให้เราถูกรางวัลใหญ่เว้ย คุณไปดูนะคะอ่ะไม่พูดไม่ได้เลยไม่พูดไม่ได้เลยนะคะคนนี้ใครคะอ่ะทายมาสิใครคะที่ถูกรางวัลที่สอง หกแสนบาทกรี๊ดจะมีใครถ้าไม่ใช่พี่นงของเรา พี่นงพิชาติทำงานโอ้โหตำแหน่งใหญ่โต ทุกคนคะ เชื่อเรื่องน้ำหอมเชื่อไม่เชื่อไม่รู้อะซื้อไป สองพันห้าร้อย ขวดหรือ ห้าพัน ขวด สองพันห้าร้อย ขวดใช่ไหมพี่โอ ซื้อไป สองพันห้าร้อย ขวด ไปมูน้ำหอมให้ได้เงินค่าน้ำหอมคืน ทุกคนคะถูกทันทีเลยค่ะ รางวัลที่สอง หกแสนบาทกรี๊ดเลยค่ะครูพี่ต้อครูพี่โจเป็นด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์อยู่สถาบันแห่งหนึ่งนะคะ สอนในสถาบันแห่งหนึ่งเป็นท่านด็อกเตอร์ เอาบ้างเปิดบ้างไม่แน่ใจว่าเปิดห้าร้อยหรือพันหนึ่งเอาบ้างเอากับเขาบ้างเป็นไงคะทุกคนอยู่ๆก็ได้เงินไหลมาได้ค่าน้ำหอมคืนจากเงินอะไรไม่รู้ที่เขาเอามาโพสต์กันนะเป็นหลักแสนคนเอามาใช้นี่นู่นนี่นั่น ทุกคนคะ ได้ค่าน้ำหอมคืนค่ะ แล้วอีฉันจะต้องอธิบายคุณแบบไหน ว่า ความเชื่อที่มันมองไม่เห็น แต่มันจะสร้างหลักฐานแต่ถ้าวันนี้คุณได้แล้วคุณไม่ออกมาบอกหลักฐานแล้วตัวคุณเองก็ไม่เชื่อ ครูก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงไงเข้าใจใช่ไหมคะ ครูก็เลยไม่รู้ว่าจะช่วยให้คุณปลดล็อกชีวิตยังไงคุณถ้าคุณยังปฏิเสธสิ่งที่ครูให้คุณ ก็ใช่สิอยากขายเนี่ยคุณน่าจะเป็นอย่างเงี้ยสมองมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเตะตัวเองอะเตะตัดขาเตะตัดขาคือความรวยมาจ่อตรงหน้าไอ้คนหวังดีก็หวังดีหวังดีอยากให้สิ่งดีๆอยากให้ไปรวยกันอยากให้มีตัวช่วยอยากให้รวยง่ายๆสบายสบายไม่ต้องไปลำบากเหมือนหนูติดจันวิ่งอยู่นั่นแหละวิ่งยังไงก็ไม่รวยพอบอกว่าลองใช้ลิปวาจาปากกาสิทธิ์สีทองสิจ๊ะใช้แล้วเรียกทรัพย์เรียกเงินไร้สาระอ่ะลองใช้แป้งสิจ๊ะใช้แป้งแล้วคนรักคนหลงใช้แล้วดูดีดูสวยใช้แล้วดูดตัวแทนดูดทีมงานดูดลูกค้าได้อืม เวอร์อ่ะใช้น้ำหอมสิจ้าวนไปจ้ะวนไปน้ำหอมสายมูปลุกเสกเรียบร้อยนะจ๊ะวนไปจ้ะเรียกทรัพย์ค่ะโอ้ย ไร้สาระอย่างเงี้ย หมดหนทางค่ะทุกคนก็ไม่รู้ว่าอีฉันจะเอาอะไรประเคนอีกแล้วอะ ทุกอย่างมันคือตัวช่วยทุกอย่างมันมาตอนเรายังไม่เห็นผลลัพธ์แต่มันจะมาสร้างผลลัพธ์ให้เราจับต้องได้เข้าใจไหมคะ